สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตอนนี้คุณครูตั๊กได้เวลาแล้วนะคะ ที่จะพาน้องโค้กกับน้องสไปซ์ไปตัดไหมนะคะ เดี๋ยว จะต้องทิ้งแฟนต้ากับแม่ดำเล็กเอาไว้ สองตัวตามลำพังแล้วนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเราไปหาหมอกันเลยนะคะ โค้กสไปซ์วันนี้ไปตัดไหมนะคะ นิ่งมากนะคะ เดี๋ยวใส่ตะกร้าเลยนะคะ ไปแบบนี้เลย อ่ะ นี่นะคะเรียบร้อยนะคะ ไปตัดไหมกัน แฟนต้า แฟนต้าเล่นกับแม่ทำเล็กก่อนนะลูก ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้น้องโคกับน้องสไปก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กจะให้เห็นอากัปกิริยาของน้องแฟนต้ากับแม่ดำเล็กนะคะ ตอนที่ครูตั๊กพา โคกับแฟนต้าขึ้นรถเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขานั่งมองครูตั๊ก เนี่ยค่ะ เขามองตามตะกร้าที่ครูตั๊กหิ้วมานะคะ แล้วก็วิ่งออกมาจากห้องนะคะ ทั้งสองคนเลย แฟนต้า ดำเล็ก เดี๋ยวแม่มานะลูก เขารู้เรื่องนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่มานะคะ ค่ะทุกคนคะ ตลอดระยะเวลาการเดินทางเกือบสามกิโลเมตรนะคะ น้องโค้กกับน้องสไปซ์เนี่ยร้องตลอดทางเลยนะคะ เหมือนเขากลัวนะคะ กลัวว่าครูตั๊กจะพาไปไหนอะค่ะ แม่ไม่ได้พาหนูไปไหนลูกแค่ไปตัดไหมแล้วก็หายเลย แม่ดำเล็กกับแฟนต้าก็รออยู่นะลูกน่าสงสารมากเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะคะ แต่ในห้องตัดไหมเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปนะคะครูตั๊กคงไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวส่งกำลังใจให้น้องโค้กกับสไปซ์หน่อยนะคะ ถึงแล้วนะคะลูกถึงแล้ว นี่ไง ถึงแล้วค่ะลูก ร้องตลอดเลย เดี๋ยวนะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จอดรถก่อนนะ ตอนนี้คุณตั๊กนั่งรอน้องโค้กกับสไปซ์นะคะทุกคน นั่งรออยู่ข้างหน้านะคะ ดูสมาชิกสามตัวนี้น่ารักมากเลย <laughs> เสียงโค้กกับสไปซ์ร้องเบาๆนะคะ อยู่ในห้อง จ๊ะเอ๊ะ อ่า แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้น้องโค้กกับน้องสไปร์ก็ตัดไหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูตั๊กพาขึ้นรถแล้วนะคะใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีเลยนะคะคุณหมอบอกว่าแผลของน้องโค้กน่ะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะส่วนแผลของสไปร์น่ะอาจจะมีเส้นไหมที่รัดท้องน้องบ้างแต่เดี๋ยว สองสาม วันนี้จะหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็ตัดไหมได้แล้วนะคะคุณหมอดูให้แล้วเดี๋ยวกลับไปครูตั๊กยังต้องทาเบตาดีนอีก สองสาม ครั้งนะคะนี่ค่ะดีใจกันใหญ่เลยนะคะไปเดี๋ยวเรากลับบ้านนะลูกเนาะอ่าเดี๋ยวจะไปปล่อยโค้กกับสไปซ์หาแม่ดำเล็กกับแฟนต้าแล้วก็ให้เขาวิ่งอิสระเลยแล้วนะคะวันนี้ไปกลับบ้านกันค่ะอ่าถึงบ้านแล้วค่ะไปลงรถได้แต่ยังให้ใส่ปลอกคออยู่นะคะตอนเย็นแม่ถึงจะถอดให้นะคะเพราะว่าต้องทายาอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวคืนนี้จะให้ถอดปลอกคอนอนได้เป็นคืนแรกนะคะไปไปหาพี่แฟนต้ากับแม่ดำเล็กกันนะคะไหนดูหน้าซิคนดีใจถึงบ้านนั่นแน่ไปไปกันได้แล้วค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้ครูตั๊กเปิดตะกร้าให้กับน้องโคกับน้องสไปร์ที่หน้าห้องห้านะคะปรากฏว่าวิ่งตามแฟนต้ากับแม่ดำเล็กมาที่สภากาแฟป่ากล้วยทันทีนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้ครูตั๊กหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายตอนน้องเปิดตะกร้าออกมาจากตะกร้าไม่ทันนะคะก็เลยหิ้วตะกร้าวิ่งตามมานี่นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมาหมดเลยนี่ค่ะพี่ดำใหญ่แฟนต้าสไปซ์กับโค้กยังไม่ได้ถอดคอล่านะคะนี่ค่ะวิ่งมานะคะคงคิดถึงสภากาแฟป่ากล้วยนะคะเห็นไหมคะข้างในเป็นสิงหากับแม่ดำเล็กนะคะอยู่ตรงท่อนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้บ้านพี่ชายครูตั๊กนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะพากลับไปนอนนะคะนี่ค่ะพี่สิงหาเขาจะอยู่นี่ตลอดนะคะนู่นแม่ดำเล็กอยู่ข้างหลังสุดเห็นไหมคะทุกคนอยู่หลังสิงหานะคะมาน้องโค้กกลับบ้านลูกมาชอบชอบกันนะคะเนี่ยต้นไม้เยอะแล้วมันก็เย็นนะคะเดี๋ยวคุณตั๊กจะพาน้องกลับไปทายานะคะแล้วก็เอาเข้านอนนะคะสิงหา <laughs> อยู่กันครบนะคะนนเจ้าขาวค่ะทุกคนเห็นไหมคะเจ้าขาวยังไม่คลอดนะคะทุกคนตอนนี้ขาวนั่งอยู่หน้าห้องเรียนครูตั๊กนะคะหน้าประตูห้องเรียนนะคะณเดชน์นอนหลับนะคะณเดชน์เลยไม่ได้เห่านะคะครบเลยนะคะครบเจ็ดตัวเลยน้องโค้กโค้กไปเรากลับบ้านทายานะลูกนะไปแล้วไปตอนเย็นจะได้ถอดคอล่าออกให้ สิงหาด้วย แม่ดำเล็กพาน้องออกมาได้แล้วลูก นี่ค่ะสไปซ์เดี๋ยวคุณตาเข้าไปอุ้มน้องก็มานะคะ มามาเกรงใจเขาเร็วๆไม่ใช่บ้านเรานะเนี่ย นี่มีแต่ต้นกล้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะนี่ นี่แหละค่ะคือสภากาแฟป่ากล้วยที่คุณตาพูดถึงประจำ เขาชอบกันมากนะคะ ทุกคนแล้วมันมีท่อนี่ค่ะ แมวจะเข้าไปอยู่ในท่อนั้นสองท่อนะคะ บางวันเข้ามานอนอยู่นี้ทั้งวันนะคะเขาเย็นนะคะ ทุกคนแล้วลมมันเย็นสบายมากนี่ดูสิงหานะคะ สิงหานี่หัวโจกเลยนะคะ <laughs> สิงหาไปเรียกน้องสไปซ์มาให้แม่นะคะ คนเก่ง สิงหาเข้ามาได้กระดิ่งปลอกคออยู่ที่นี่นะคะ น้องโคกเดินไปหาแม่ดำแล้วนะคะ สิงหาไปเรียกน้องสไปซ์มาให้แม่ลูกไป สไปซ์สไปซ์ออกมาได้แล้วลูก แฟนต้าวิ่งมาแล้วค่ะ ทุกคนนี่ค่ะนี่แฟนต้าเนี่ยค่ะเห็นไหม เขาจะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้นะคะ เวลาคุณตักเรียกก็กลับนะคะเดี๋ยวปล่อยให้เล่นสัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็จะอุ้มกลับแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะชอบมากเลย <laughs> นี่แค่ตัดไหมวันแรกนะคะเนี่ยคงคิดถึงป่ากล้วยมากๆเลย มามามาเร็วๆเร็วๆจะได้กลับแล้วเดี๋ยวจะไปเทอาหารเม็ดให้ นั่นน่ะ <laughs> ดีใจนะคะดีใจ ในรอบแปดวันนะคะจริงๆเขาต้องตัดไหมเมื่อวานวันจันทร์นะคะแต่คุณตักเลื่อนมาเป็นวันอังคารวันนี้นะคะเพราะว่า อยากให้แผลเขาแห้งสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเลยเลื่อนวันหนึ่งนะคะเลื่อนวันตัดไหม นี่ค่ะเห็นน้องโคกอยู่นะคะเห็นไหมคะ โอ้ยเดี๋ยวจะยกต้นกล้วยนี่ไปไว้ข้างห้องห้าแล้วเนี่ยจะยกไปไว้หมดนี่เลยอยากยกสวนไปหมดเลยนะคะนี่เด็กๆชอบกันทุกตัวเลยนะคะเนี่ยค่ะ บ้านพี่ชายคุณตาก็จะร่มรื่นหน่อยนะคะนี่ค่ะ ชอบทุกตัวนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอุ้มใส่ตะกร้ากลับแล้ว <laughs> กลับกันหรือยังคะ กลับกันหรือยังนะลูก เดี๋ยวแม่ต้องทายาให้ไงลูก แล้วก็เอาเข้านอนไงคะ ดีนะคะมีแม่ดำเล็กมาดูลูกๆด้วยคุณตาก็เลยเบาใจหน่อยนะคะ นะคะ เขามีความสุขนะคะทุกคน นะ ปะแฟนต้าปะ มากิ้งเกือกเลยนะบนกองทรายนะอู้สนุกกันใหญ่เลย ค่ะเดี๋ยวยังไงคุณตั๊กพาน้องสไปซ์กับน้องโคกกลับบ้านก่อนนะคะให้เห็นว่าวันนี้เด็กๆตัดไหมอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อืมครบองค์ประชุมเลย